รีวิวคอนโดน่าอยู่ทำเลดี ราคา 1.37 ล้านบาท พิกัดตั้งอยู่ที่ถนนลาดกระบัง ดีคอนโดอ่อนนุชสุวรรณภูมินั่นเองครับ ดีคอนโดอ่อนนุชสุวรรณภูมิ เป็นคอนโดแบบ low-rise 8 ชั้น ส่วนกลางและสิ่งอำนวยความสะดวกก็มีครบครันครับ มีสระว่ายน้ำ ฟิตเนส สวนหย่อม ที่จอดรถ และระบบรักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมงนั่นเองครับ ตัวห้องมีขนาด 30 ตารางเมตร 1 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ เมื่อเข้ามานะครับก็ได้เจอห้องนั่งเล่น ก็จะมีโซฟา มีโต๊ะทำงานและเก้าอี้ ห้องครัวนะครับก็จะมีซิงค์น้ำ มีตู้เย็น ไมโครเวฟ ตู้เก็บของ และมีวิวข้างนอกให้ดูด้วยครับ ห้องน้ำนะครับเข้าไปตัวห้องก็จะเป็นแบบนี้เลย และมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ด้วยครับผม สุดท้ายนะครับห้องนอนก็จะมีเตียงนอน มีตู้เสื้อผ้า มีโต๊ะเครื่องแป้ง และมีวิวข้างนอกให้ดูด้วยครับ ใครสนใจก็สามารถเช่าคอนโดได้ที่เว็บไซต์ propso.com line @propso หรือเบอร์มือถือ 0817554553 ขอบคุณที่รับชมครับ